สวัสดีครับผมบอมบี AKA บีโกนะ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกม Saitama Battlegrounds แล้วนะ ซึ่งก็นี่น่าจะเป็นคลิปที่ 4 ของเกมนี้แล้วนะ แล้วก็วันนี้พี่จะมาเล่นตัวละครตัวเอก ของเรื่องวันพันแมนก็คือ Saitama หรือพี่โรนของเรานั่นเองนะ ก็บอกเลยนะว่าเป็นตัวที่พี่ไม่ถนัดที่สุดแล้วแหละ แต่ก็จะพยายามเล่นให้ออกมาดีที่สุดนะ แต่ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับ skill คร่าวๆของ Saitama กันเลยดีกว่านะ skill หนึ่ง งานต่อยไปหน้าๆแล้วเขาก็จะ กระเด็นไปแต่ทำไมเซิร์ฟมัน ping ๆก็ไม่รู้นะ ส่วน skill 2จะเป็นการต่อยรัวๆแบบเนี้ย ซึ่งครั้งสุดท้ายอ่ะ พอเราต่อยรัวๆเสร็จใช่ไหมใช้ skill เสร็จ หมัดต่อไปที่เราต่อยจะทำให้ศัตรูกระเด็นนะ แต่เราสามารถงัดขึ้นได้หรือว่าต่อยไปข้างหน้าก็ได้นะสำหรับ skill 2นะ ส่วน skill 3จะเป็นท่าตบแบบนี้ ซึ่งเราสามารถ dash ไปซ้ำได้นะ ส่วน skill 4เป็น uppercut นะ เราสามารถ ซ้ำคนล้มด้วย skill นี้ได้นะสำหรับ skill 4นะ แต่ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวพี่ขอเก็บโหมด ก็ขอเวลาแป๊บนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้ก็ โหมดเราเต็มแล้วนะ ซึ่งก่อนอื่นที่พี่จะ ใช้โหมดนั้นก็ขอปิดเสียงก่อนแล้วกันนะครับ กันลิขสิทธิ์นะ ซึ่งมาดูที่โหมดเลยดีกว่า นะ ส่วน skill หนึ่งอ่ะจะเป็น skill counter นะ ซึ่งถ้าพี่จำไม่ผิดระยะเวลาของมันอ่ะจะมี ระยะเวลา 10 วินะ ซึ่งใน 10 วินั้นอ่ะเราจะกลับเป็นร่างแรกนะ แต่ว่าเรายังใช้ skill ทุกอย่างได้อยู่ แต่เรามีเคาน์เตอร์นะ ถ้าเกิดเขาต่อยสวนหรือ skill สวนนี่คือ ตายแน่นอน 100%นะ ส่วน skill 2จะเป็นการดันตัวออกไปแล้วก็เราจะง้างมือจับพื้นแล้วก็งัดขึ้น ซึ่ง damage ก็เกือบจะ one shot นะประมาณ 90%หรือ one shot เลยหรือเปล่า อันนี้พี่ไม่ชัวร์นะ แต่ว่า ถ้าเลือดเต็มร้อยรู้สึกว่าจะไม่ one shot หรือเปล่า นะ ส่วน skill หนึ่งถ้าเคาน์เตอร์เดี๋ยวพี่จะเอา footage ขึ้นมาให้ดูนะ เพราะว่าพี่ตอนนี้พี่เล่นอยู่คนเดียวนะว่ามีใครเล่นด้วยนะ ก็ นี่แหละ skill ทั้งหมดของ Saitama แต่ก่อนอื่นเรามาดู combo คร่าวๆก่อนเลยดีกว่านะ ซึ่ง combo คร่าวๆพี่ขอเปิดเสียงแป๊บนึงนะ ซึ่ง combo คร่าวๆที่มีอยู่2 combo จะเป็น combo เวอร์ชันง่ายกับเวอร์ชันยากนะ ซึ่งพี่ไม่รู้จะทำติดในครั้งเดียวหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่ติดพี่อาจจะเอา footage การใส่ combo ขึ้นมาแทนนะ ก็เดี๋ยวเราไปดู combo กันเลยดีกว่าครับ นี่ก็คือ combo คร่าวๆของเวอร์ชั่นที่แบบว่าใช้ได้ง่ายๆนะเดี๋ยวเรามาดู combo เวอร์ชั่นยากกันเลยดีกว่านะซึ่งก็ damage น่าจะเยอะกว่านี้นะถ้าเกิดพี่ทำไม่พลาดนะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะเดี๋ยวพี่ขอ เคลียร์ dummy แป๊บโอเคเรามาดู combo เวอร์ชัน advance กันเลยดีกว่านะซึ่งพี่ทำไม่ค่อยจะติดเท่าไหร่นะก็มาดูกันเลยนะครับ จริงๆมันก็ไม่ใช่แบบนี้แต่ว่าใกล้เคียงนะก็คือเราใช้ skill พุ่งไปต่อยใช้เราใช้ skill 2งัดถูกไหมแล้วตามด้วย skill 3กากาศแล้วก็ dash ไปต่อยต่อแบบเปี้ยปะเปี้ยปะแล้วก็กระโดดทุบลงแล้วให้ แล้วก็ใช้ skill 4ต่อนะเพื่อให้มันแบบว่า เด้งมาตรงที่ไอ้นั้นนะ ตรงที่ที่เป๊ะๆแล้วจากนั้นก็ใช้ พุ่งไปต่อยต่อมั้งพุ่งไปต่อยต่อใช่พุ่งไปต่อยต่อแล้วก็ปิดท้ายด้วย skill 1นะนั่นก็คือ ไม่ใช่ก็ปิดท้ายด้วย skill 1นั่นก็คือ combo แหละซึ่งพี่อาจจะอธิบายงงๆหน่อยนะก็ บอกเลยว่าพี่ก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะว่าพี่จะได้ใช้หรือเปล่า combo เนี้ยนะ combo ในฝันบอกเลยนะก็ไปดูกันเลยนะครับ มาแล้วเกมที่1พี่บอกเลยว่าแย่แน่ๆพี่ยังไม่ได้ไป warm กับคนจริงๆเลยนะ สำหรับอันเนี้ย สำหรับโอ Saitama โอ้เจอกาโร่อู้พี่บล็อกแล้วยังไม่โดนเฉย แล้วทำไม dash ไปด้านหน้าไม่ได้ โอ้ shit แย่ละแย่ละแย่ละ dash ขอร้องขอร้องเพื่อน โอเคพี่ ปรับเป็นภาษาไทยอยู่ แล้วก็พี่มั่วเลย ปรับเป็นภาษาไทยทีเดียว โดดหลบสวย เฮ้ย อ่ะ โอ้โห นี่ไงคอมโบเพอร์เจอร์ แต่ได้อยู่แต่ได้อยู่แต่ได้อยู่ นี่ไงวิ่งไปต่อยสดเลย เมื่อกี้แบบโคตรเฟี้ยวอะโดดแบบโดดหลบ ก็โอเค skill 2 skill 3 dash ไปต่อย โอเคแบบนี้ก็ยังได้อยู่วะ นี่ไง โอ้ โหต้องใช้ตั้งสติอย่างมากเลยก่อนใช้ combo นี้แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับเนี่ย อ่ะ โอเค dash ไปต่อยสวยงามมาก โอ้ บล็อกสวย นี่ไงต่อยสด โอ้ ที่เล่น Saitama ไม่ทำของจริงนะครับเนี่ย โอ้ แดดต่อยหลัง อู้ บล็อกสวย โอ้ โอ้จบเกมเลยละกัน นี่ไงปิดแบบตึงๆแบบวิ่งไล่ใส่ รอให้เขากะทำวิ่งไม่ถูกก็จบเกมซึ่ง Saitama ก็คอมโบได้หลากหลายแต่คอมโบค่อนข้างยากนะหรือพี่อาจจะไม่ชินก็ได้นะเดี๋ยวเราไปดูเกมถัดไปกันเลยดีกว่านะเพราะว่าเกมนี้พี่เล่นได้ค่อนข้างที่จะแย่พอสมควรเลยนะ มาแล้ว เจอกับกาโร่แล้วก็เกมสุดท้ายของเราทำไมเขาแหลกจังเลย ล็อกเฮ้ย เฮ้ยอะไรกัน เทพสายฟ้า The Flash คอมโบไป นี่ไง โอเค ได้คอมโบตึงๆแล้วหนึ่งที บล็อก โอเค ได้อยู่ แดดกับหลังโอ้เขาลุกขึ้นมาเคาน์เตอร์พอดี โอ้ อ้าวเขาเคาน์เตอร์แล้ว เฮ้ย นี่ไง ไม่โดน ต่อยเลยอุ้ยไม่โดนได้ยังไงกันเมื่อกี้มันโดนเห็นเอ้า โอ้โหต่อยสวนอย่างนี้เต้ นี่มันอะไรกัน บล็อก นี่ไงต่อยสดเลยต่อยสดเลย บุริชีตเมื่อกี้มันอะไรกัน ไปการวิ่งแบบวับ เฮีย นี่ไงอยู่ time zone ไม่เหมือนกัน เรียบไป อ้าวอะไรเคาน์เตอร์เหรอจ๊ะน้องสาว บล็อก ชีด พอแล้วครับ พอแล้วครับพี่ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอเคพี่จะใช้ skill 3เดี๋ยวพี่ไปใช้ skill 2เฉยเลย ลุกขึ้นมา ใส่แบบตึงๆ ขอร้อง เจ็ดออกเจ็ดโปรดโอเคเขาคอมโบพลาด นี่ไงใช้ skill 1นี่ไง โอ้เราเสีย dash ไปละแต่ไม่เป็นไร พอพลาดอยู่ นี่ไง ซ้ำ นี่ไงต่อยหลัง ตุ้มตัวระเบิดไปเลยโอ้ยชีตเป็นเกมสุดท้ายได้อย่างสวยงามนะ